Rubie Allinone สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม PUBG Mobile นะครับ เฮ้ยโหยด้านหน้านะ มีลงมาประมาณ 2 ตี้นะครับ 1 ตี้กับอีก 2 ตัวนะครับ
Enemies ahead!
โอเค เดี๋ยวเราลงด้านขวาดีกว่านะครับ ไม่มีคนลงนะ ด้านซ้ายเหมือนเพื่อนจะลงทับกับอีกตี้หนึ่งเลยนะ โอเค หาปืนก่อนดีกว่าครับตรงนี้ โอ้โห เพื่อนลูดไปแล้วตัวหนึ่ง แต่เรายังไม่ได้ปืนเลยอะโอเค ด้านหน้าครับ ได้ปืนแล้ว เฮ้ย มีคนอยู่ด้านหน้าครับ โอเค ลงไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาเกาะก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้ ไม่มีของเลยอะโอเค ได้หมวกแล้ว เฮ้ย โหย เพื่อนเอาไฟเผาเลยเว้ย ไม่เห็นบนคอนเทนเนอร์เลยอะโอเค เดี๋ยวเรากลับไปรวมกับเพื่อนดีกว่านะครับ เฮ้ย เอากันละ อยู่ด้านหน้านะครับ เฮ้ย นั่นไง โอเค เพื่อนลูดไปนะ ด้านหน้ามีศัตรูอยู่นะครับ โอเค ได้ปืนอีกตัวหนึ่งแล้ว ไป เฮ้ย เพื่อนโดนลูด รีบเข้าครับ เดี๋ยวไม่ทัน สวยละ สวยละ เฮ้ย ด้านหน้าครับ โอเค น้องครับ มีใครยิงช่วยปะเนี่ย โอเค ลากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดึงเพื่อนก่อนทันไหมเนี่ย โอ้โห ยังทันครับ นิดเดียวเอง เบอร์หนึ่งจะช่วยได้ไหมเนี่ย โอเค ทิ้งยาให้เพื่อนก่อน ผมรู้ว่าเพื่อนไม่มีหรอก
Watch out!
อยู่กับเพื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห โดนซ้ำเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราอ้อมด้านซ้ายไปดีกว่านะครับ นิ่งเลยนะ เขาไม่ออกมาเลยนะ โหย เบอร์3 เติมยาเสร็จแล้วไปชาร์จต่อเลยอะ เอาเรื่องอะ ไม่วิ่งออกมาด้านซ้ายเลยนะ เขาไม่มีวิ่งออกมาเลยนะ แหม หลบดี จริงๆด้านหน้าเพื่อนนะ เอ้ยไม่มีมาอีกตัวครับ โอเคเอาเก็บด้านหลังก่อนนะ อยู่ในคอนเทนเนอร์ครับ เอ้ยนั่นไง โอ้โห มันหลบอยู่นี่เองโถเหลือตัวหนึ่งนะครับ โอเคผมว่าน่าจะอยู่ฝั่ง แถวถนนอะ โอเคเพื่อนซ้ำตายเลยนะครับตรงนี้ ไปหาคนยิงกันดีกว่าเราเหลือ2คนเรา เฮ้ยด้านหน้ามีคนวิ่งครับ จัดไปดีครับโอ้โหเสียดายเกาะหมวก3จังเลย
Marked a location.
ตรง airdrop มีคนลงไปเก็บนะครับ เอาไงดีเนี่ยอยากยิงมากเลยอะแต่มุมมันไม่ให้ว่ะ โอเค ลงครับ buggy ออกแล้วนะ รอยิงเลยครับ เฮ้ย ไม่ได้แล้วนะเขาเข้าบ้านแล้วนะ ต้องย้ายที่นะครับตรงนี้ ไม่งั้นจะโดน2มุมนะ โอเคมาเพื่อนขึ้นรถครับ อ้าวไปอีกคันนึงแล้วนะ buggy เก็บของเสร็จแล้วก็หนีเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราฉีกซ้ายไปดีกว่านะครับ เผื่อไปแล้วก็ไปจะเอกกับ buggy นะจะซัดให้ร่วงเลย เจอไหมมาไหม ไม่เจอฮะโหยเสียดายฮะ เอ้ยเสียงรถครับ จอดเลยอะ โอเคจิ๊บเขาไม่จอดนะเขาขับไปเลยนะ ไอ้ buggy ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย จะโดดหาก่อน เผื่อหลวมตัวยิงเรานะ
Marked a location.
เอ้ยเพื่อนมาครับด้านหน้าครับ เอาดิฟไปดิ ผมว่าเขาน่าจะยิงอีกตี้หนึ่งอยู่นะตะกี้นี้ยิงไม่สนใจเราเลยอะ เฮ้ยไม่ได้แล้วครับ เขาอ้อมขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวผมเซตระเบิดไว้ตรงต้นไม้ก่อนแล้วกันนะเผื่อเขาเข้ามาชิดนะครับ
Stay alert.
เฮ้ยบักกี้มาครับ อย่าเหยียบนะ รอดไปครับ โอเคโอ้ยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยไม่สวยแล้วแบบนี้ ต้องหาชิดสักมุมใดมุมหนึ่งละ โอเคด้านหน้าน่าจะเป็นตี airdrop นะครับเก็บ
Marked a location.
MK มานะ เซตระเบิดไว้ก่อนเลย เฮ้ยด้านหลังมาครับ โอเคน็อกหนึ่งครับ ยังไม่หมดนะโอ้โหตอนนี้ต้องระแวงด้านหน้าและด้านหลังเลยอะ ถ้าเป็นเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆจะไปหลบอยู่ตรงไหนอ่ะผมถ้าเป็นผมผมก็หลบอยู่หลังต้นไม้อ่ะผมต้องเซตระเบิดไว้หลังต้นไม้ก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เรามีสองฝั่งนะครับเราต้องเล่นทางใดทางหนึ่งก่อนนะ เฮ้ยโอเคด้านหน้าครับ น็อกไปอีดิน็อกไปดิ เฮ้ยด้านหลัง โอ้โห ต้นไม้เน้นๆ โอเคเขาหลบอยู่หลังต้นไม้นะ อ้าวสวย แตกไปเลยครับผม น่าจะโดนต
Enemies ahead!
ี้ปั๊มน้ำมันยิงนะ โอเคใช่ด้วยจริงๆนะเพื่อนมาร์คตำแหน่งไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปเล่นกับเขาหน่อยดีไหมเนี่ย นั่นไงขอบกำแพงครับ โอเคโดนไปนัดหนึ่งครับ แค่ผมว่าตรงนี้เราไป เข้าวงดีกว่านะครับแล้วก็ไปหาที่เล่นที่มันน่าเล่นมากกว่านี้ดีกว่านะอยู่พื้นที่โล่งอ่ะ เสียเปรียบนะครับถ้าโดนโจมตีจากหลายทางนะครับ โอเคเราเข้ามาอยู่ตรงนี้แบบนี้ สบายแล้วครับ อยู่กลางวงเลย เอ้ยบ้านด้านล่างครับมีเสียงปืนนะ เฮ้ยโอ้โหสวยเลยครับมักให้เพื่อนก่อนนะ
Marked a location.
พอดีเพื่อนถือ A ดับนะเราต้องมาร์คให้เพื่อนก่อนนะพยายามให้เพื่อนเปิด ให้ได้ก่อนนะครับ เราถึงจะได้เปรียบนะครับโอเคน็อกหนึ่งครับ น็อกสองครับ โอเคน็อกสามครับไปครับชาร์จดิ ขึ้นรถครับเพื่อน จังหวะแบบนี้ไม่ชาร์จไม่ได้ครับตรงนี้ ไปเพื่อน โอเคดาวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจอดเล่นหลังบ้านนะครับ โอเคไป set smoke set ระเบิดไปดิ ตี้นี้ผมว่าเขาน่าจะยิงกับตี้จิ๊กซอว์อยู่นะครับ โอเคตรงนี้หมดตี้เลยนะครับเอ้ยนั่นไงโอ้โห โดนสีข้างเกือบถลอก มีตี้จิ๊กซอว์อยู่นะครับตรงนี้เราไม่ต้องรีบนะเขาอยู่ในวงเขาไม่เข้ามาชาร์จหรอก เติมน้ำเติมยาให้เรียบร้อยนะ เรามาแบบแก๊งกองโจรนะ ไปยิงเขาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็กลับไปที่เดิมนะ
Fall back to safe zone.
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปบ้าน L ดีกว่านะครับ ตรงนี้ position ไม่ค่อยดีเลย โอเควงบีบเข้ามาแล้วนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นตรงกลางนะเอ้ยด้านหน้ามีคนนะครับ
Marked a location.
บ้านนะบอยนะ ตรงกลางวงพอดีเลยอ่ะ
Marked a location.
โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนยิงก่อนนะครับเอดับเปิดแล้วเราค่อยตามนะครับ โอเคเปิดละ จัดไปดิครับเพื่อนอย่างนี้ โอเคครับ เหลืออีก3ตัวนะครับน่าจะเป็นตี้เดียวกันนะ เอ้ยโหยวงจะบีบแล้วเพื่อนขึ้นรถดีกว่า เพื่อน ขึ้นรถดิครับขึ้นรถขึ้น รถขึ้นรถ
Fall back to safe zone.
วงนี้แรงด้วยนะไม่ขึ้นรถ บอกเลยว่ามีแตกแน่นอน โอเคไปครับ โดยปกติแล้วนะผมว่าเขาน่าจะเล่น บ้านริมระเบียงนะ เวลาจอดรถนะให้เราไปจอดชิดริมกำแพงแถวโรงรถนะครับด้านขวามีรถมานะ เอ๊ะไม่ยิงสวนนี่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย โอเคอ้อมออกไปละ เดี๋ยวเราฟังเสียงก่อนนะว่าตำแหน่งศัตรูอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ถ้าเรารู้ตำแหน่งศัตรูนะมันจะเล่นง่ายมากเลยครับ โอเคด้านซ้ายเหมือนจะไม่มีนะครับตรงนี้ แต่เราเข้าไปเล่นในบ้านดีกว่าไหมเอ้ยนั่นไง บ้านโรงรถจริงๆด้วยเอ้ยบ้านระเบียงนะบ้าน ระเบียง
Watch out!
ตำแหน่งให้เพื่อนก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้เรา set smoke หลอกไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านไปเล่นดีกว่าไหม โหหัวออกมาดูดิ โอ้โห ยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดน อุตส่าห์หลอกแล้ว smoke หลอกแล้วโอ้ย
Watch out!
โอเค เราเข้าไปเล่นกันในบ้านดีกว่านะครับ เฮ้ย เสียงกระโดด เฮ้ย ด้านหน้าครับ บนหลังคา เรียบร้อยครับ เหลืออีก2ตัวนะ โอเค อยู่บ้านนั้น2ตัวเลยนะ เอาเหลือตัวเดียวครับ โถมดิครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นชาร์จเลยนะ
Wow! Congratulations!
โอเคครับ ตัวสุดท้ายโดนระเบิดเพื่อนตายนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Rubie All in One ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ Rubie All in One ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ